เข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้ที่มีสิทธิ์ดูแลโมดูลบุคลากร คลิกเข้าโมดูลบุคลากร คลิกแท็บเมนูข้อมูลบุคลากร คลิกเพิ่มข้อมูล ส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนตัว ทำการกรอก Username ที่ไม่ซ้ำกับที่มีอยู่ในระบบ และใส่ข้อมูลช่องที่มีดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน หากใส่ไม่ครบจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ ข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติม สามารถทำการกรอกให้ผู้ใช้งานได้ และผู้ใช้งานสามารถกรอกเองได้ ข้อมูลที่อยู่อาศัยปัจจุบัน สามารถทำการกรอกให้ผู้ใช้งานได้ และผู้ใช้งานสามารถกรอกเองได้ ข้อมูลบัญชีธนาคาร สามารถทำการกรอกให้ผู้ใช้งานได้ และผู้ใช้งานสามารถกรอกเองได้ ข้อมูลอาชีพ ผู้ดูแลโมดูลบุคลากรจะสามารถเพิ่ม หรือแก้ไขได้ ผู้ใช้งานจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลในส่วนนี้ได้ คลิกบันทึกข้อมูล ทำการออกจากระบบเพื่อทำการเพิ่มข้อมูลจากหน้าผู้ดูแลระบบ เข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์แอดมินหรือผู้ดูแลระบบ คลิกแท็บเมนูเพิ่มข้อมูลบุคคล คลิกเพิ่มข้อมูล ทำการกรอกข้อมูล ใส่ช่องที่มีดอกจันสีแดงกำกับไว้ให้ครบถ้วน เช่นเดียวกันกับหน้าของผู้ดูแลโมดูลบุคลากร คลิกบันทึกข้อมูล